สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่อง raksukkapaap อีกแล้วนะคะ ช่องของคนรักสุขภาพค่ะ วันนี้เอาอาหารเย็นแซ่บๆสำหรับคนลดน้ำหนักถึง 3 เมนูมาด้วยกันนะคะ แต่ก่อนเพื่อนๆจะไปดูนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเมนูแรกกันเลยค่ะ
ค่ะขั้นตอนแรกไม่ยากเลยนะคะ เราก็ตั้งน้ำให้เดือดก่อนเนาะ หลังจากนั้นนะคะ ก็เป็นการใส่นะคะข่ากับตะไคร้ไปก่อนค่ะ บุบให้ละเอียดนะคะ รวมถึงหอมแดงด้วยนะคะ สูตรนี้นะคะ คนทานคีโตแล้วก็ทานคลีนทานได้นะคะ เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดค่ะ แล้วเราถึงใส่ปลากระป๋องกันค่ะ เดือดพล่านอย่างนี้กลิ่นสมุนไพรจะออกนะคะ เราก็ใส่ปลากระป๋องกันเลยค่ะ โรซ่าเนาะ ใส่ไปทั้งน้ำนี่แหละค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะปรุงรสนะคะ ด้วยนะคะ ในส่วนของน้ำมะนาวนะคะ แล้วก็ จะปรุงรสด้วยน้ำมะนาวแล้วก็น้ำปลาคีโตกันนะคะ แบบง่ายๆกันเลยนะคะ ทีนี้นะคะ สุดท้ายนะคะ เราจะใส่ ใบมะกรูดนะคะ พอกลิ่นใบมะกรูดออกนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราไป ปรุงรสกันค่ะ เดี๋ยวเราเทกันนะคะ แล้วเราก็ปรุงรสด้วยน้ำมะนาวนะคะ แล้วก็ ในส่วนของน้ำปลาคีโตนิดนึงนะคะ เห็นไหมมันน่าปรุงรสด้วยน้ำปลาคีโตนิดนึงนะคะ และน้ำมะนาวและพริกนะคะ บีบน้ำมะนาวกินร้อนๆอร่อยมากนะอย่างนี้นะคะ เห็นไหมเนื้อปลาเน้นๆเลยนะคะ ค่ะ เราก็จะใช้พริกโรยนิดนึงนะ แค่นี้เราก็จะได้เมนูคีโตสิ้นเดือนกันแล้วนะคะ แบบง่ายๆ ทีนี้นะคะเรามาเตรียมในส่วนของไก่กันต่อเลยนะคะ ก็จะต้องเลือกไก่นะคะที่เป็นส่วนอกเท่านั้นนะ และที่สำคัญนะคะ จะต้องนะคะดึงหนังออกหมดแล้วนะ เราหั่นบางๆค่ะ เพื่อที่จะได้ลวกแล้วขึ้นเลยเนาะ นี่เราจะใส่ในส่วนของกระเทียมกันนะคะ ก็ประมาณกระเทียมไทยนะคะ ประมาณ4 กีบนะ แล้วก็พริกตามความชอบเลยใครชอบเผ็ดมากก็เยอะนะ อันนี้4 อันพอแอมมิมไม่ค่อยชอบเผ็ดมาก ตามพอละเอียดนะคะ เดี๋ยวเราพักส่วนนี้ทิ้งไว้นะคะ เดี๋ยวเราตักกันแล้วก็พักนะแล้วไปทำในส่วนต่อไปค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เราใส่พริกเลยค่ะ กับกระเทียมที่ตำไว้นะคะ ใส่ลงไปนะคะ ใส่ลงไปพอประมาณเนาะ ที่เราชอบนะ อันนี้แล้วแต่นะคะ ตามด้วยดอกเกลือค่ะ น้ำต้มสุกหรือน้ำซุปก็ได้นะคะ เอาละค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ คนให้เกลือละลายนะ และสุดท้ายค่ะ ฐานแทนความหวานนะคะ ตามความหวานตามเราชอบนะ เอาละค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เดี๋ยวให้ แล้วก็ใส่มะนาวค่ะ ในขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เอาค่ะ มะนาวตามชอบเลย ชิมรสนะคะ ตามชอบ เน้นย้ำเลยนะคะ ชอบเปรี้ยวก็เปรี้ยวจี๊ดไปเลยนะ ปรุงรสกันตามชอบไปเลยนะคะ เอาละค่ะ เสร็จแล้ว อย่าลืมกวนสารแทนความหวานให้มันละลายหมดนะ เพราะว่ามันค่อนข้างละลายช้านะคะ เดี๋ยวเราไปทำให้น้ำเดือดแบบเยอะๆอย่างนี้เลยนะคะ แล้วเรามาเตรียมในส่วนของการลวกไก่กันค่ะ ให้เราลวกไวที่สุดนะคะ เพราะไม่งั้นเนื้อไก่จะแข็งนะ และมันจะไม่อร่อยนะคะ เป็นเคล็ดลับดีๆนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปจัดจานกันเลย จัดจานเตรียมเลยนะคะ โดยที่เราจะต้องลองด้วยผัก กะหล่ำปีซอยนะคะ หั่นไว้นะ ค่ะ ทีนี้เรารอน้ำเดือดนะ เพื่อที่จะลวกไก่กัน ค่ะ ทีนี้เราเตรียมพร้อมแล้วนะคะ เราจะจัดจานใส่ไก่กันเลยนะคะ ก็จัดจานให้สวยงามกันเลยนะคะสำหรับเมนูคลีนแบบง่ายๆเลยนะคะ ซึ่งช่อง raksukkapaap นำเสนอทุกเมนูทำได้จริงนะคะ และอร่อยทุกเมนูแน่นอนนะคะ เพื่อนๆนะคะที่กักตัวอยู่แต่ว่าต้องการกินคลีนแบบนี้ช่วยคุณได้แน่นอนนะคะราดกันนะคะ และตกแต่งด้วยมะนาวด้านบนนิดเดียวนะคะ มันก็จะสวยงามแล้วเนาะแค่นี้เราก็ได้เมนูสุขภาพแบบง่ายๆกันแล้วนะคะเดี๋ยวเราตกแต่งด้วยมะนาวนิดนึงนะคะ เดี๋ยวคราวหน้านะคะจะมีสูตรไก่ยอมาฝากกันนะคะและอีกอย่างหนึ่งก็คือไก่สับนะคะซึ่งเป็นตัวอกไก่นะคะแล้วก็ของทุกอย่างที่เราจะเตรียมนะคะโดยที่จะใช้ของโลโซเดียมเท่านั้นนะคะเดี๋ยวเราไปลวกไก่ยอกับในส่วนของไก่สับกันค่ะเราก็จะทำการลวกกันเลยนะคะอย่างแรกก็ต้องเป็นในส่วนของไส้ ในส่วนของ <laughs> เราทำการลวกกันนะคะในส่วนของไก่ยอก่อนค่ะซึ่งไก่ยออันนี้นะคะเราทำเองค่ะเดี๋ยวเราจะมีสูตรกันนะคะในคลิปหน้าๆค่ะ เอาละค่ะเราลวกผักไว้นะคะเราก็ใส่ในส่วนของไก่สับค่ะ เดี๋ยวรวนๆกันนะคะอย่าให้มันนั่นมากเกินนะคะเดี๋ยวมันจะรัดตัวแล้วก็ไม่หวานนะ นี่นะคะเดี๋ยวเราก็ยกขึ้นแล้วก็พักไว้และเตรียมไปยำกับไก่ยอกันค่ะ เอาละค่ะ เสร็จแล้ว นะคะเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราพักไว้นะคะ ไก่ยอคลีนนะคะแบบง่ายๆเราทำเองก็ได้นะคะแถมอร่อยและแซ่บมากๆนะคะและเป็นมิตรกับพุงเราค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะทีมงาน raksukkapaap ขอลาไปก่อนค่ะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์พวกเราด้วยค่ะและที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ค่ะเพื่อบอกต่อคลิปดีๆเจอกันใหม่คลิปหน้า